อันนี้ ขอขาวิเจกากาศง่ายอยู่นะคะ
อันนี้ทาแป้งค่ะ ทาแป้งก่อน อุ้ย
<laughs>
ทาแป้ง ทาแป้ง
ไอจิ
ทาแก้ม ทาแก้ม อันนี้ทาแก้ม
นี่ นี่
ทาแก้มนะคะ
ทั้งหน้าเลย
<laughs> แป้งปัดแก้มนี่เต็มหน้าเลย
ลิป
ลิปสติก ลิปสติก โชว์ลิปสติกให้ดูหน่อย โชว์ โชว์ โชว์ให้กล้องดูหน่อย เป็นไง
ไม่ต้องบีบแล้ว ไม่ต้องบีบก็ได้ ทา
ทาลิปสติก ทาปาก เออ
ข้างบน เม้มปาก เม้มปากให้ดู
<laughs> จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย
เอาหวี หวีผม หวีผม
หวีผม หวีผม กระจก กระจกด้วย มีกระจกด้วย เอากระจกดู เอาส่องกระจกดู อ่ะ
เจอ
โอ้ย สวยยังคะ วันนี้วีเจสวยยังคะ
สวยแล้ว